สวัสดีท่านชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ซูซูยูทูบนะครับ นะ ผมจะพยายามพูดเสียงดัง นะครับ เพราะผมย้อนไปดูคลิปตัวเองแล้วเนี่ย เสียงเบามาก ผมต้องพูดเสียงประมาณนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เออพูดธรรมดาเถอะนะ โอเคได้โปรดแต่จะดังขึ้นก็ได้ ดังขึ้นกว่าเดิมเพราะปกติผมพูดเสียงเบานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ว่างตลอดนะ ผมตัดต่อด้วยนะ ครับผมรู้วิธีตัดต่อแล้วอืมนะ ผมจะใส่พวกเสียงเอฟเฟกต์ พวกนี้นะครับผม ผม ผมไม่ ผมอาจจะไม่ตัดคลิปนะครับ เพราะถ้าเกิดมันมีอันไหนไม่ดี ผมก็ ข้ามในในคลิปแล้วนะครับ นะ ว่าแต่ทำไมเพื่อนไม่สตาร์ทสักที เอาล่ะพูดเสียงปกติเถอะนะ คือคลิปเสียงเบามากเลยนะครับ ผมก็เลยพยายามให้เสียงมันดังเพราะแล้วที่ผมลองไปตัดต่อคลิปตัวเองอันเก่าดู ผม แบบเสียงเบามากเลยนะครับ จน จนเอาเสียงเอฟเฟกต์มาบังได้คิดดูดิ ผมพูดไม่ดีตรงไหน ผมเอาเสียงเอฟเฟกต์มากันนะคิดดู โอเค เฮ้ย น้ำตาลอยู่ส้ม น้ำตาล น้ำตาลส้ม น้ำตาลส้ม น้ำตาล โอเค ปลอดภัย โอเจ หืม แปลกๆโอ้ สีน้ำตาลบอกเขาอยู่ที่ห้องไฟ นะ โอ้โอเค ผมยังไม่ชัวร์ว่าเป็นสีส้มหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ ใครคือไอเทม หรือว่าไอทิมวะ ไม่รู้อะ บางคนชอบพูดแบบนี้กัน ต้องถามเขาว่า วู้ ใครวะ โอ้ island orange ใช่ปะโอเค สีส้มน่าสงสัยนะ เฮ้า He don't say. น่าสงสัย สีส้มน่าสงสัยนะ โอ้ sorry ผมว่าคนโหวตผมแน่เลย เมื่อกี้ผมไม่เห็นไงว่าสีส้มออก โอ้ สีเหลืองโหวตผม สีขาวออก สีขาวออก มาดูว่าใช่ไหม อ้าว ใช่ ชนะเลยหรือเปล่า อย่าง อ้าว ไม่ใช่สีส้ม ไม่ใช่สีส้ม ผมว่าสีเหลืองอะ สีเหลืองไม่ก็สีแดง น่าผมสงสัยสีแดงมากกว่า เฮ้ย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  ไม่ใช่ ผมว่าแดงอะ แดง แดง แดงพิมพ์นะ ใครวะ ลองเสี่ยงดู ถ้าเกิดไม่ใช่ก็น่าจะสีเหลืองนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่แดงก็เหลือง หายไปเยอะมากเลยแล้วเนี่ย อ้าว เออ สวยงาม พูดเบาไปแล้ว โทษด้วยนะครับ แดงมาดูใช่ไหม อ่า ใช่ด้วย เพราะสีแดงเขาพูดแบบดูน่าสงสัยอะ นี่ผู้เหลือรอดมาตรงนี้กันหมด ตืด โอ้ยคนเดิมคนเดิมคนเดิม อ๋อ อ๋อโฆษณาไงสามคนนี้ไม่มีโฆษณา เขาแพ้ไง เขาเลยต้องดูโฆษณาก่อนนะครับ โอ้สิบคนแล้ว ผมใช้วิธีผมตัดต่อยังไงนะครับ ถ้าเกิดถามผมนะ ผมตัดต่อโดยใช้เอฟเฟกต์ ผมใช้แค่เอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์แล้วก็หาจังหวะเหมาะๆใช้เอฟเฟกต์แค่นั้นแหละครับ จบ crewmate อีกแล้ว อุ้ยผมมีผมมีอาวุธ มีไปกันเลยค่ะ อีโอเจโง่ เออ โทษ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  อืมอืม ใครวะ ป่า พรุ่งนี้ผมพรุ่งนี้อืมไม่พรุ่งนี้ไม่ได้ อ่ะวันไหนผมว่างผม เออคลิปต่อไปอ่ะเออ ผมจะทำปฏิบัติการ เล่นซ่อนแอบ นะครับ ฮ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาทิชชู่แป๊บ โอเคมาแล้ว ใคร เราหมดแล้วเราหมดแล้วเราสกิป เหลือใครอะ ฟ้าอ่อน อืมน้ำเงินออก มาทางสู่ยอ ว่าน่าสงสัยนะ No ไม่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 อย่าอย่า รอบที่แล้วโอเจบอกว่า อันกูใช่ไหม อันกู บินไปเถอะ บินไปโดยละอ้าวใช่เหรอ ไม่ไม่ไม่หมายถึงฟ้าอ่อนนะ ผมว่าฟ้าอ่อนกับชมพูแน่เลย ใครตัดไฟ ผมว่าเมื่อกี้มีคนจะไปกดปุ่มแน่เลยโอ้ ไม่ทันไม่ทัน โอ้ มีคนเดียว สีขาว มีว่ามีว่า Navigation ไม่มีนะ โอเค โอเค มีแอดมินแล้วตรงนี้ ตรงนี้ เราเอื้อมมือไปทำเลย สีม่วง อย่า แปลกๆนะ ปั๊บหลุดบัตรเอ้า โอเค ได้แล้ว โอ้ my god ผมดูกล้องดูอ่ะ อืม เม็ดอย่างนี้ปะ ไม่รู้เขียนเป็นเป็นเขียนเป็นแต่ B ทั้งหมด สีชมพูอธิบายสักอย่างโอ้ย เฮ้ยฆ่าไปหลายคนแล้วนี่ โอ้เอาไงดีเอาไงดี เออ โอทูเหรอ ผมว่าสีชมพูน่าสงสัย แล้วไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรกันเลยใช่ไหมนอกจากอันนี้ อืม ชมพูแปลกๆอ่ะ อ้าวทำไมโหวตผมอ่ะ ผมว่าสีชมพู ในสามคนนี้ต้องมีคนตายหนึ่งคน อ้าวสีแดงเหรอ เฮ้ยสีแดงเป็นสองรอบเลยเหรอ หลังจากที่เราเจอโฆษณาไป I am back อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้เปลี่ยน มา หยุด เสร็จแล้วก็เล่น Roblox ต่อ แต่ไม่ได้อัด ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ผมมี Facebook เป็นของตัวเองแล้วนะครับ เป็นเพลง Roblox อะไรสักอย่างเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดู ตอน คลิปหน้าก็ได้เนาะ อือหือ อะไรกันเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ มาเป็นภาวนาให้เป็น impostor กันนะ เฮ้ย เย้ โอ้ โห ขอบคุณมาก ขอบคุณมากสำหรับคนที่ภาวนา ใครที่ไม่ภาวนาก็ช่างมันเถอะ ต้องมีคนกด ปิดไฟก่อนปิดไฟ ทำเสร็จแล้ว สีแดงกด กด เอา เนี่ยผมไม่ชอบเลย ออกไปสามคนนี่ก็ ใครอะ ถ้าเกิดเราโหวตแดงอ๋ออ๋อ โอ้ไม่ได้เล่นเลย อ้าวโอเคถ้างั้นผมก็ต้อง จบคลิปนี้ นะครับ ด้วย เจ้าหมาแสนรู้ โอเค พอ อ้าวออกพอดีเพราะฉะนั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ